ชีวิตแกก็มีอยู่แค่นี้ รับไปทั่ว มั่วไปหมด ไทเกอร์ บอกไทเกอร์ใช่ไหม ไทเกอร์จะไปไหนดีแล้วมันจะไป ไปว่าคนอื่นเขาอ้วนตัวเองกับเพนกวิน แม่ไม่ได้บูลลี่ก็หนูไปบูลลี่คนอื่นเขาก่อนน่ะ อย่าไปกัด จัสตินเดี๋ยวจะโดนนะจัสตินนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  กัด อย่าไปกัด นั่นนั่น มาเวเก่งแล้วไง บ่นไม่ได้เลย นั่นนั่นมันร้อน อย่ากรีด แกแหละไปอยู่วัด เดี๋ยวโทรหาหลวงพ่อแป๊บ ฮัลโหลสวัสดีค่ะหลวงพ่อ ที่วัดยังมีพื้นที่ว่างอยู่ไหมคะอ๋อพอดีจะเอานกไปฝากอะค่ะ พร้อมกรงค่ะพร้อมกรง แกจะไปไหน เขียวเขียวลูกใครวะ พระก็ไม่รู้ ไปอยู่วัดอะต้องตื่นเช้านะไปช่วยพระบิณฑบาต ไปเลย จัดเต็ม